ไปกินไปกินไปกิน โอ๊ยดูด้วยนะว่าคันไหนนะ นี่อะไรเลยเถอะ ไปใหญ่หรอพ่อ ใหญ่ ใหญ่ไหม
เอาเอา คนตักคนตักไม่ต้องวิ่งไปขนาดนั้น
ทำไมของพ่อได้ตัวใหญ่กว่า
อ้าวหนูทำไมวัดได้ตัวเล็กอ่ะ ปลาตัวใหญ่กินแล้วนี่
ไม่พ่อไม่เรียกหนูอ่ะ ไม่พ่อไม่เรียกหาพ่อ
แล้วพ่อรู้ว่าตัวใหญ่พ่อเลยวัดเองนะ
สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พวกเราทีมงาน เซนเกอร์นะครับ วันนี้เซนเกอร์มา ตกปลาที่ อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับผม ฝนตกครับตอนนี้ แรกยังไม่ได้ลงน้ำเลยครับฝนตกมาตั้งแต่เมื่อคืนครับ เมื่อคืนก็ตกสองไม้ครับได้ตะเพียนสี่ห้าตัว วันนี้ยังไม่มีครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ ฝนตกครับผม ตกตั้งแต่ หกโมงครับ ยังมืดอยู่ครับตอนนี้ เดี๋ยวมาลุ้น เอาใจช่วยเซนเกอร์เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง ยายก้า Channel วันนี้เรามาตก ที่เอ่อ
หนองปลาไหล
อ่างน้ำเป็นหนองปลาไหลนะครับ ตกปลา
ปลานิลปลาตะเพียน
ตกปลานิลปลาตะเพียนนะครับ แล้วก็มาตก ฝั่งเอ่อ ปลาดูนะครับ
เอ้า ปลากินแล้วเนี่ย
มากินแล้ว
ก่อนที่
เออเอารีบขึ้นมา เอาขึ้นมาเร็วๆ นั่นไปเร็ว
อายุ
ฮัลโหล
เอา
มันแรง
แม่แม่ ขึ้นเร็วแม่เพื่อนจะพูด
ตัวแล้ว แต้มแล้ว
แม่
แต้มแล้ว
ไปกินไปกินไปกิน
ไปกินเลย
โอ๊ย ดูด้วยนะว่าคันไหนนะ
ดูดิ ปลาอะไร
อะไรเด้อดอก
ดอกหรือเปล่า
ได้ ตัวกับเขียนครับ
ปลาตะเพียนหรือเปล่า ตรงนั้นน่ะตะเพียนน่ะ
โอ้ยปลาตะเพียน
เอ้า
โอ้ยน้ำปัง
เจ็บเปล่าเนี่ย
แรกไปแล้ว
เออ ปลาอะไรอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวชาเย็นโรงเรียนจะมาขายอะไรตอนนี้น่ะ อากาศร้อนๆนะพี่ อากาศเย็นๆจะมาขายตอนนี้เนี่ยหนูอยากกินลูกชิ้น
เพียนครับผมนี่ ใช้ปลาส้ม
พ่อหนูตักเอาเลย
เก้กินอะไรครับ
มีแก้วบอกพ่อดิ
มีแก้ว อร่อยไหม ชวนน้ำมันทมกินด้วยเหรอ กินด้วยกันครับ
กินด้วยกันกินกินด้วยกัน
อร่อยไหม <laughs> ไม้สวยมากครับ ปลาดูครับปลาดูฝั่งไหลวิวครับฝั่งหนองปลาไหลวิว หนองปลาไหลวิวก็นู่นครับ หนองปลาไหลวิว ปลาไหลวิว คนเยอะมากครับ
ถ่ายเลย
ปลาเข้าครับฝั่งนู้นครับ
แต่ใครจะเกินนะพี่ไม่เอา
โอ้ อร่อยไหมครับ
มากินด้วยกันครับ ไปกินด้วยกัน ป้า ไปกินด้วยกัน
กินด้วยกันครับท่านผู้ชมอย่างเงี้ย
กินด้วยกันครับส้ม
<laughs>
ไปใหญ่บอกพ่อ ใหญ่ ใหญ่ใช่ไหม พ่อปลาอะไร ปลาที่สุกใช่ไหม
ปลานิล ปลาอะไร <laughs> พนักงานตักเนาะ
สายเลย
อยู่ไหนเอ่ย มาแล้ว อยากเห็นตัวจังเลย ปลานิลไหมพ่อ เอาเอา คนตักคนตักไม่ต้องวิ่งไปขนาดนั้น
เอาเอา เอายกเอา
อีเก่งจังเลย
มาแล้วตัวแรก
พ่อชี้หนูไม่เห็น
ตัวแรกตัวแรก ไม่เหี่ยวแล้วครับ เดี๋ยวไปกินหนู
เอามันโดน
ไม่ใช่ไปกิน
พ่อ
มาแล้วครับตัวแรก
พ่อได้ปลานิลเซียนเกอร์ได้ปลาตะเพียน ฮ่าฮ่าฮ่าพ่อได้ตัวใหญ่กว่า
เออเดี๋ยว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 
มีตัวเป็นโดด
พ่อ ทำไมของพ่อได้ตัวใหญ่กว่า
อ้าวหนูทำไมวัดได้ตัวเล็กอ่ะปลาตัวใหญ่กินนะ
ทำไมพ่อไม่เรียกหนูอ่ะ ทำไมพ่อไม่เรียกคะพ่อ
เนี่ยแล้วพ่อรู้ว่าตัวใหญ่พ่อเลยวัดเองอ่ะ
มันไม่ตัวใหญ่
มันหมื่นมาอีกแล้ว
ก็หางมา ก็หาง ก็หางมาแล้ว ก็หาง
ตอนนี้ก็ครึ่งวันแล้วครับผม ก็ได้มาหนึ่งแต้มครับปลานิล ไซส์นะประมาณโลโลหนึ่งนี่แหละครับ ก็วันนี้ ลุ้นกันอีกครึ่งวันครับผมกับช่วงเย็นครับ ว่าเราจะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่าเนาะ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็หัว หัวขนุน หัวขนุนครับวันนี้ หัวขนุนมั่วขั้นเทพ ฟ้ายังไม่เปิดเลยครับ ครึ่งวันแล้ว ยังมืดครึ้มเหมือนจะตกอีกอยู่ครับฝน อากาศครึ้มๆครับวันนี้ฟ้าไม่เปิดเท่าไหร่ครับ อยู่เปล่า
หายไปไหนอ่ะ
ฮะ
พ่อลุงหายไปไหน ถ้าอย่างนี้มันโดน เออได้แล้ว ลุง วันนี้ก็แห้งแล้วนะคะผมก็มาพักกินข้าวนะครับ ก็ตอนนี้กินข้าวกันอยู่ครับผม ปลายังไม่มีวี่แววกินเลยครับ นู่นคนทำอาหาร
กินข้าวกับอะไร กินข้าวอะไร
กินข้าวกับเอ่อ
ผัดผัก
ผัดผักนะครับ กับข้าวสวย นี่ครับ นี่
อืมอร่อยไหมเนี่ย
อร่อยสิ
กินได้ไหมเนี่ย
ได้
<laughs>
กินไม่ได้แล้วใครจะกินได้ล่ะ คอยกินบ่ได้
หืม
คอยกินบ่ได้
เป็นยัง เป็นยังกินมาได้
มันเผ็ดจีน่ะ
ฟ้าเปิดแล้วครับผมตอนนี้เริ่มมี แดดแล้วครับ แดดเริ่มมาเนี่ย
ตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่เลยครับ
ตอนบ่ายนะครับ ฟ้าเปิดแล้วว่าจะมีตัวเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ช่วยลุ้น ช่วย กำลังใจให้เซียนเกอร์ด้วยนะครับ
ตอนนี้นะครับเรามาดูบัว ฝูงบัวนะครับ
กลางกลางฝูงวัว
ใช่นะครับ กลางฝูงบัวเลย เรามาอยู่ในกลางฝูงบัว แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ <laughs> เขาปล่อย
วัวมันหากินหญ้า
วัวมาถอนหญ้า
มันมากินหญ้ามันไม่มาถอนหญ้า
<laughs> สรุปก็คือใต้ตั้งมันมันไม่กินหญ้าไม่ได้มาถอนหญ้า
อืม
นู่นมีวัวตรงนู้นด้วย
อืม
ว้าว วัวหลอกเราหนูได้ เหมือนแพะ แต่ไม่ใช่วัว
วัวตัวเล็กอะ
ใช่ครับ
วัวตัวเล็กเหมือนแพะเลยนะ
ใช่ลองเสียงมันได้แต่
ก็ร้องไง
แม่
<laughs> ตอนนี้ก็บ่ายสองโมงครึ่งแล้วครับ ก็ว่าจะ ตีไม้สุดท้ายแล้วก็กลับนะครับกลับประมาณ บ่ายสามโมงสี่โมงครับผม วันนี้ก็ได้ตัวเดียวเหมือนเดิมครับยังไม่มีเพิ่มเติม มาหลงมายังไงไม่รู้ตัวเดียวครับ ก็ลุ้นดูไม้สุดท้ายอีกสักพักครับผม
ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับผม สี่โมงเย็นครับ ฝนก็จะกำลังจะมาอีก มืดมาแล้วครับ เดี๋ยว ดูผลงานปลารวมกันนะครับ
วันนี้ก็กลับแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อนๆไปด้วย
มาดูผลงานปลารวมครับวันนี้
นะครับ
ผลงานปลารวมเซียนเกอร์ครับผม มีตะเพียนสวยๆแล้วก็ปลานิลหนึ่งแต้ม
ปลานิล อันนี้ตัวใหญ่
ปลานิลตัวใหญ่ครับหนึ่งตัว แล้วก็ หมดเวลาครับผมวันนี้ ไหนนะมิเกอร์
กลับแล้วครับกดกระดิ่งแล้วก็กด
นะครับ
subscribe กดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะกดกระดิ่งด้วย